สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจนะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงชาวราศีมีน หรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีมีน ในช่วงเดือนนะคะ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีมีนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคมค่ะ สำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวและสามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ ไลน์ Official Account ไลน์ at at tarot by Luktan เลยค่ะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดือนกันยายนนี้ชาวราศีมีนจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ Five of Swords ค่ะ Ace of Pentacles Eight of Pentacles Happy Squirrel นะคะ Ace of Swords Six of Pentacles Eight of Swords Temperance Five of Cups และใบสรุปสุดท้ายของคุณคือ The Star ค่ะลูกตาลมองว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการโยกย้ายปรับเปลี่ยนนะคะ มีโอกาสได้งานใหม่นะคะ มีโอกาสมีความสุขมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีโปรเจกต์อะไรที่เริ่มต้นกันใหม่ได้ด้วยค่ะ เรื่องของการงานแล้วก็การเงินนะคะ ช่วงที่ผ่านมา Five of Cups แล้วก็ Eight of Swords ขึ้นมาเนี่ย บ่งบอกว่าคุณเองอาจจะมีภาวะดราม่าเสียใจรู้สึกอึดอัดในเรื่องของการงานในก่อนหน้านี้นะคะ สิ่งที่เราทำมาค่ะ มันเหมือนผลลัพธ์มันอยู่ ไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่เนาะ หรือว่ามีอุปสรรคปัญหาอยู่รอบๆตัวเลย มีความดราม่า มีความเสียใจ คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำไปมันไม่ได้ผลไม่ได้ท่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ Temperance ขึ้นมานะคะ มันบ่งบอกว่าเดือนนี้จะมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ มีโอกาสในการที่แก้ไขสถานการณ์ปรับเปลี่ยนเป็นทิศทางที่ดีขึ้นมาได้นะคะ Five of Swords อะค่ะ ขึ้นมาปัญหาหนึ่งของคุณเองค่ะ อาจจะเป็นเรื่องของทีมงานนะคะ คนที่เคยช่วยเหลือ support สนับสนุนคุณน่ะ เขาอาจจะหลีกลี่หนีหน้าไป ในบางเคส ในบางกรณีที่เป็นพนักงานประจำ นั่นหมายความว่าเพื่อนร่วมงานของคุณอาจจะไม่ให้ความร่วมมือ หรือในอีกมุมนึงค่ะ บางเคสเนี่ยจะเป็นลักษณะของการที่เพื่อนร่วมงานย้ายงานไป หรือว่าย้ายโปรเจกต์ไปทำอันอื่นเนาะ เหมือนกับเราอาจจะต้องรับผิดชอบอะไรเพิ่มเติมนะคะ แต่ถามว่าคุณทำได้ไหม ทำได้ แต่คุณจะเหนื่อยนะคะ แล้วก็ตัวของ Six of Pentacles ขึ้นมาเหมือนคุณจะต้องเสียสละทำงานนะเหมือนทำบุญเลยค่ะ มันเหมือนกับทำงานไปมากกว่าเงินเดือนเยอะอ่ะเนาะ ตัวของ Eight of Pentacles ขึ้นมา ลูกตาลเนี่ยไม่อยากให้คุณห่วง เพราะว่าตัวของคุณเองค่ะ มีความรู้ความเชี่ยวชาญ ประสบการณ์ต่างๆอ่ะมาค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะคะ สิ่งที่คุณทำคุณสามารถทำได้ คุณแค่อาจจะรู้สึกนอยนิดหน่อยเนาะว่าเออคนที่แบบเคยช่วยนะอาจจะหายไปหรือว่าสถานการณ์ต่างๆ คุณสามารถจะพลิกแพลงสถานการณ์แก้ไขมันไปได้ค่ะ Ace of Swords นะคะ แล้วก็ Ace of Pentacles ขึ้นมา มีโอกาสที่จะได้รับงานใหม่ หรือว่ามีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเกิดขึ้น หรือใครที่ต้องการที่แบบว่าหางานใหม่ เดือนนี้ก็มีโอกาส แต่อาจจะเป็นงานที่อยู่ในสเกลเดิมๆ หรือว่ามีโอกาสที่แบบได้งานที่คุณเชี่ยวชาญอยู่แล้วนะคะ ตัวของ The Star ขึ้นมาบ่งบอกถึงความหวังค่ะ เดือนนี้ตามองว่าสิ่งที่คุณควรทำคือการปรับ balance นะคะ ทีมงานที่ไม่ได้ช่วยเหลือบางทีคุณเองอาจจะต้อง ปล่อยวางแล้วก็อยู่กับปัจจุบันของคุณนะคะ คุณแก้ไขสถานการณ์ได้ด้วยความรู้ความสามารถความชำนาญของคุณค่ะ มีโอกาสเนี่ยคุณเองอาจจะต้องปรับ strategy นะคะ วันนี้ถ้าเรารู้สึกว่ามันมีความดราม่าความเสียใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พยายามละทิ้งตรงนี้ไว้ แล้วก็ลองปรึกษาคนที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านนั้นเป็นพิเศษก็ได้นะคะ ก็อาจจะเป็นคนที่ให้ข้อมูลของคุณได้ดี หรือว่าลองหา reference ที่เป็นต่างประเทศ หรือว่าในสิ่งที่คุณทำอะค่ะ คุณลองดูว่าอะไรที่มันพอจะปรับได้ มันมีการปรับอะค่ะ ปรับแล้วมันจะดี และทำให้คุณ ได้ไอเดียความคิดหรือเริ่มสร้างสรรค์ได้ใหม่และสุดท้ายอะความสุขมันก็มาอยู่ที่คุณเองอะค่ะ คุณจะภูมิใจในสิ่งที่คุณทำนะคะ ในเรื่องของการเงินเดือนนี้มีโอกาสมีโชคลาภนะคะ มีโอกาสได้รับเงินจากความเชี่ยวชาญของตัวเองนะคะ แต่บางทีคุณเองอาจจะไม่ซื้อไง <laughs> หรือว่าตัวของ Five of Swords อาจจะแบบ no สน no care ในเรื่องของการเงินบางคนเนี่ยเหมือนกับ การเงินบางส่วนน่ะมันอาจจะหายไปหรือว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีลูกค้าบางส่วนที่เขาอาจจะ หายไปหรือว่าคนที่แบบเคย support กันนะคะ เดือนนี้มันอาจจะหายหายไปแต่ว่าคุณนะคะก็ยัง support ลูกค้าค่อนข้างดีนะคะเรามองว่าตัวของ Six of Pentacles อะค่ะคุณจะให้มากกว่าที่คุณได้รับก็จริง แต่ว่าสุดท้ายค่ะความสุขนะคะ หรือว่าโอกาสไอเดียใหม่ๆ สิ่งที่คุณเสียไปอะค่ะ คุณจะต้องยอมรับความเป็นจริง แล้วก็มีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนนะคะ พฤติกรรมของตัวเอง แต่เชื่อว่าเรื่องของการเงินนะคะ มันจะดีขึ้นได้นะคะ แต่ถามว่าเงินปังไหม มันยังไม่ได้ขึ้นปังขนาดนั้น แต่มีโอกาสมีโชคลาภ แล้วก็เงินเนี่ยมันมาจากที่คุณนะคะมีความชำนาญของตัวเอง ฉะนั้นมีเวลานะ ไพ่ยังแนะนำให้คุณนะคะบริจาคให้กับคนอื่นบ้าง หรือว่าแบบเสียสละให้คนอื่นบ้างนะคะ จะเป็นการที่เหมือนกับเสริมบุญให้กับคุณด้วยนะคะแต่มองว่าการเงินมันก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่แต่ถือว่าคุณจะเห็นช่องทางในการทำเงินใหม่ๆ หรือว่ามีโอกาสมีโชคลาภแล้วก็จะมีความสุขมากขึ้นนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ในเรื่องของการเรียนช่วงที่ผ่านมาน้องๆ ชาวราศีมีนเนี่ยอาจจะมีความดราม่าเสียใจหรือคะแนนที่ ออกมาในช่วงก่อนหน้านี้ค่ะ มันอาจจะทำให้เราเครียดวิตกกังวล เดือนนี้มีการปรับ strategy นะคะ ก็อาจจะได้คะแนนดีขึ้นได้ แต่ Five of Swords ขึ้นมาเนี่ยต้องระวังเรื่องของอการทะเลาะกับทีมงานนะคะ หรือว่าความที่มีอีโก้ ความคิดเห็นคนเราไม่ตรงกันได้ค่ะ แต่ต้องรู้จักในการเสียสละ หรือรับฟังความคิดเห็นของกันและกันเนาะ ไม่อย่างนั้นงานมันจะมาโหลดที่เราคนเดียว Six of Pentacles บางทีเราอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่ถอยบ้าง หรือบางครั้งอะค่ะ เราเองอาจจะต้องเป็นคนที่เสียสละในการทำงานมากกว่าคนอื่นเนาะ Eight of Pentacles ขึ้นมาค่ะ พี่ลูกตาลมองว่าเรื่องการเรียนนะคะ น้องๆทำได้ชำนาญอยู่แล้วนะคะ สิ่งที่จะทำให้คะแนนเราดีได้นะคะ ก็คือความรู้ความสามารถหาโอกาสหาข้อมูลใหม่ๆนะคะ การเรียนเนี่ยเรียนในที่ห้องห้องเรียนอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอ ถ้าเราจะทำงานโปรเจกต์ให้มันดูโดดเด่นอะไรเงี้ยค่ะ ต้องหา reference เพิ่มเติมนะคะ หาจากต่างประเทศก็ได้ หรือว่าหาจากคนที่แบบชำนาญหรือว่าหา reference ที่ใกล้เคียงเพื่อมา adapt แล้วก็ส่งอาจารย์ได้ พี่ตามมาว่ามันเหมือนเราจะต้องให้คุณค่านะคะทำอะไรเนี่ยเธอทำ report ทำอะไรก็แล้วแต่การ present นะคะ ต้องเน้นไปให้การให้คุณค่ากับคนที่รับฟัง การที่เราทำครั้งนี้ค่ะ คะแนนมันไม่ได้บอกว่าออกมาปังมากนะ แต่มันจะอยู่ในเลเวลที่เรามีความสุขมากขึ้น มันดีกว่าเดิมที่แบบเราค่อนข้างอึดอัดหรือว่าดราม่าเสียใจก่อนหน้านี้ ถือว่าคะแนนจะดีขึ้นได้ในระดับที่น้องๆชาวราศีมีนพึงพอใจได้ค่ะ ในส่วนของความรักวันเดือนนี้นะคะ คนโสดเนี่ยบางคนอาจจะปิดกั้นตัวเองอยู่นะ แต่ถามว่ามีโอกาสเจอใครไหมมีโอกาสที่จะเจอกับคนธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ หรือจะเป็นคนธาตุลมเมถุนตุลกุมรวมถึงชาวราศีธนูด้วยนะคะ มีโอกาสเจอกันจากการเดินทางได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นคนที่ มาเป็นต่างชาติต่างภาษา หรือในอีกมุมนึงค่ะ Eight of Pentacles อาจจะเป็นลักษณะของคนที่รู้จักกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะ กลับมาหยิบยื่นความรักเริ่มต้นกันใหม่ได้นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมาแค่เปิดเผยจริงใจให้กับเรานะคะ แต่สิ่งสำคัญคือตัวเราอะค่ะ ถ้าเรายังจมอยู่กับอดีตนะคะ จมอยู่กับ ความคิดนะคะ ทัศนคติเชิงลบนะคะ มันก็ยากที่ใครจะกลับเข้ามาแบบหยิบยื่นความรักแล้วเราจะเห็นได้นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีทัศนคติแบบ no สน no care ค่ะ ถ้าไม่มีใครจริงๆเราก็อยู่ได้ ใช่ค่ะ แต่ว่าอยากให้มองเป้าหมายเนอะว่าเออมันคนที่เข้ามาค่ะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดี มาหยิบยื่นโอกาสดีๆ เป็นความช่วยเหลือดีๆให้กับคุณด้วยนะคะ ถือว่าเดือนนี้ไม่ได้เป็นเรื่องร้าย มันขึ้นอยู่กับตัวเราว่ามีโอกาสที่แล้วอะค่ะ มันจะแบบเปิด energy รับเขาหรือเปล่า อันเนี้ยขึ้นอยู่กับตัวเองนะคะ ขอให้จบเรื่องเก่าๆนะคะ แล้วก็เปิดใจเปิดตานะคะ ก็จะทำให้ปรับเปลี่ยน energy ดีๆ รับกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาในชีวิตได้ค่ะ ในส่วนของคนมีคู่ค่ะ เดือนนี้สิ่งที่ต้องระวัง ความดราม่าความเสียใจความอึดอัดนะคะ เดือนนี้ต้องปรับต้องจูนเข้าหา อยากให้ลองปรับทัศนคตินะคะ ความคิดที่มีอารมณ์ประมาณว่าไม่มีเธอจริงๆฉันก็อยู่ได้อยู่ได้โดยไม่มีใคร ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าเรารักกันมากพออาจารย์เชื่อว่าสิ่งสำคัญคือไพ่บอกให้คุณลดเนาะตัวของ Six of Pentacles ลองเสียสละดู ลองแบบว่า ให้โอกาสเขาให้กับตัวเองด้วยนะคะ ความรักความสัมพันธ์มันจะประคับประคองกันไปได้ในที่สุดค่ะ แต่สิ่งที่ต้องระวังเนาะ Eight of Pentacles จริงๆเป็นไพ่ดีนะ ความรักระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ บางทีมันเหมือนกับรู้ไส้รู้พุงรู้ทุกอย่างกันไปหมดแล้ว แต่ว่าสิ่งสำคัญมากๆนะคะ ก็คือความเอาใจใส่ สิ่งที่จะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นได้ หนึ่ง ปรับจูนนะคะ สอง ลดอีโก้ลดอัตตาลดตัวตนตรงนั้นไป ไม่ใช่ฉันเก่งที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือเธอต้องตามฉันที่สุดไม่ใช่ แต่ว่าความรักเป็นการปรับจูนเข้าหากัน ขอให้เราค่ะสื่อสาร ขอให้เรามอบสิ่งที่เอ่อสิ่งที่เป็นคุณค่าดีๆให้กันละกันนะคะ วันนี้ค่ะถ้ามีปัญหากันนะคะ บางทีอาจจะต้องปรับเรื่องการสื่อสาร วิธีการพูดการจาของเราค่ะ ต้องให้คุณค่าให้กับคนรักของเราต้องบอกเขาว่าเขาสำคัญกับเราขนาดไหน แล้ว The Star ขึ้นมาเนี่ยค่ะ เปิดเผยจริงใจให้กับกัน อย่าแบบว่ามีอะไรคิดเองเออเองหรือทะเลาะกันก็แบบว่างอนไม่ยอมพูด อันนี้มันจะทำให้ความสัมพันธ์กลายเป็น toxic ได้ในที่สุดนะคะ แต่อาจารย์เชื่อว่าเดือนนี้ชาวราศีมีนจะปรับจะจูนกันได้ค่ะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่กันได้ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ประคับประคองกันไปได้ในที่สุด มีความ happy ในที่สุดนะ ในส่วนของ คำแนะนำนะคะ อันนี้เดี๋ยวตาลหยิบไพ่เป็นไพ่บัตรเงินมาให้เนาะ อันดับแรกทำลายเงินค่ะนะคะ บางทีเนี่ยการทำลายเงินหมายถึงอะไร บางทีเราเราตัดตัดช่องทางในการทำเงินของตัวเองหรือเปล่า จริงๆแล้วอะค่ะ เราควรจะสร้างเงินเนาะ ถ้ามัวแต่หาเงินเราจะหยุดทำงานไม่ได้ จงสร้างแหล่งรายได้ขึ้นหลายๆช่องหลายๆแหล่ง บางคนเนี่ยอาจจะปิดกั้นตัวเองนะ เหมือนแทนแทนที่จะแบบหาเงินในหลายๆช่องทางกลายเป็นว่าทำลายเงิน หรือว่าเอาเงินไปช้อปปิ้ง เอาเงินไปใช้ในหลายๆอันที่มันอาจจะผิดประเภท ฉะนั้นนะคะช้อปปิ้งได้ แต่ไม่ว่าแต่อยากบอกว่าอย่าแบบช้อปปิ้งเพื่อระบายอารมณ์เท่านั้นเองนะคะ คำพูดย้ำจิตเชิงบวก คำพูดมีพลังมหาศาลนะคะ คำพูดที่ย้ำทุกวันคือการภาวนารูปแบบหนึ่ง ให้พูดดีๆเข้าตัวเองค่ะ อย่าแบบอย่า อย่าบ่นก่นด่านะคะ แล้วก็แบบบ่นนู่นบ่นนี่ตลอดเวลา มันเหมือนจะดึง energy ที่ไม่ดีเข้ามา ฉะนั้นนะคะ สิ่งสำคัญคือพูดเรื่องดีๆ แล้วก็มันเหมือนเราโฟกัสอะไร มันก็จะดึงดูดสิ่งนั้นนะคะ สุดท้ายนะคะ รักตัวเอง รักไม่ทำร้าย ถ้าทำร้ายไม่ใช่รัก ดูที่ที่คุณทำต่อเงิน คุณกำลังรักหรือทำร้ายเงินนะคะ ไพ่บอกให้เรากลับมาดูแลรักษาเงินให้ดีนะคะ แต่มองว่ามันเหมือนเราใช้เงินไปแบบเพื่อปรนเปรอ หรือว่าแบบเพื่อแบบความสะใจของเราอะค่ะ หรือว่าแบบพอมีอีโก้อย่างเงี้ย มันอาจจะเป็นอารมณ์เหมือนว่า เออ ช็อปให้เขารู้ว่าแบบฉันแบบแก้แค้น ให้เขา ให้เขาเห็นว่าแบบฉันทำได้ แต่ในความเป็นจริงค่ะ การรักเงินเนี่ยมันเหมือนกับเราใช้เงินไปในทิศทางไหน เรามีเงินนะคะ เรารักเงินเนี่ยมันหมายถึงว่าเรารู้จักการเก็บการออม หรือว่าถ้าเรารักตัวเองเนาะ ตอนมองพี่ตามองว่าเราจะใช้เงินไปในการดูแลสุขภาพตัวเอง ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น วันนี้ค่ะ ถ้าเราแบบว่าเอ่อมีปัญหาแล้วเราใช้เงินไปด้วยการที่แบบเหมือนไปใช้เงินในทางที่ผิด เราคิดว่าการกินเหล้ามันเป็นสิ่งที่สิ่งที่อันนี้ยกตัวอย่างเฉยนะ เป็นสิ่งที่แบบเราแฮปปี้มีความสุข แต่ในความเป็นจริงมันสุขจริงหรือเปล่า มันเป็นการทำร้ายเราในระยะยาวหรือเปล่า อันนี้คือพี่ตาลยกตัวอย่างให้ฟัง ไม่ได้บอกว่ากินเหล้าไม่ได้ แต่อย่าให้เหล้ากินเรา เข้าใจไหม มันก็จะเป็นลักษณะนั้นได้นะคะ ระวังตรงนี้ไว้นิดนึงเนาะ ใช้เงินไปกับความรักนะคะ ใช้เงินในการลงทุน แล้วก็รักเงิน แล้วก็ใช้รักตัวเองด้วยนะคะ การรักตัวเองอะค่ะ มันดูเหมือนเป็นอะไรที่เอ่อพูดกันบ่อยๆ แต่สำคัญหลายๆคนยังรักตัวเองในทิศทางที่ผิด รักตัวเองคือดูแลตัวเองให้เห็นคุณค่าของตัวเอง ทำให้ตัวเองอะค่ะ ไม่เบียดเบียนตัวเอง ไม่ทำให้ตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่แบบอึดอัดเสียใจ การที่รักตัวเองง่ายๆเลยนะ Five of Cups ขึ้นมาเนี่ย อย่าไปดราม่า อย่าไปจมกับอดีต อยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ไปโฟกัสในเรื่องของการงานสิ่งที่เราทำได้ดีอะค่ะ มันจะทำให้สุดท้ายความสุขความสำเร็จ เปิดเผยจริงใจ มีอะไรเปิดอกคุย มันจะทำให้ความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีได้ในที่สุดเนาะ ในส่วนของ สุขภาพเดือนนี้อยากให้ระวังความเครียดวิตกกังวลอันดับหนึ่งเลยนะคะอันดับสองเนี่ยก็คือเรื่องของการอาการตาแห้งนะคะในสามเนี่ยคือการแบบนั่งอะไรนานๆแล้วมันเหมือนแบบเราก้มอะไรนานๆเนี่ยบางทีมันเหมือนระวังปวดข้อบ่าไหล่หรือว่าการเป็นออฟฟิศซินโดรมอันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ ปรับเปลี่ยนอิริยาบถบ้างทานน้ำให้มากขึ้นนะคะ หรือบางคนเนี่ยไปเที่ยวเพื่อ release ความเครียดก็จะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเรานะคะ ในส่วนของการทำบุญเดือนนี้แนะนำเป็นการบริจาคทานค่ะ การบริจาคให้กับคนที่ตกทุกข์ได้ยากหรือว่าคนที่มีสภาวะที่ลำบากกว่าเราเนาะใครแบบมีเรื่องของอุทกภัยหรือว่ามีเรื่องของแบบไฟไหม้อะไรต่างๆเนี่ยคุณอาจจะไป support ตรงนั้นหรือว่าบริจาคอะไรที่เป็น ของที่แบบช่วยเหลือเขาได้นะคะ แล้วก็มีโอกาสเนี่ยอยากให้ทำบุญกับที่ที่ห่างไกลนะคะ หรือนะคะทำบุญเกี่ยวกับของที่เป็นน้ำๆก็จะเป็นการเสริมบุญที่ดีสำหรับคุณค่ะ แต่อย่างที่บอกมาตลอดนะคะ ว่าการทำบุญจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ทำบุญที่ไหนทำบุญอย่างไรเนี่ยมันได้หมดเลยค่ะ ขอให้เราทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลย แล้วก็อย่าลืมทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาค่ะ สุดท้ายนี้ลูกตาลอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีนะคะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าศีลเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ